สวัสดีครับลูก สวัสดีจ้าทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ โอ้ พี่น้อง หายหน้าหายตา สาวแหล่เราบ่ได้ลงคลิปเลย คริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ก็บ่ได้ลงเนาะ ลูกเป็นไข้จ้ะ บ่แม่นว่าแต่น้องอันเนี้ยเด้อจ้ะ พี่เอลีนาก็เป็นไข้เหมือนกันเนาะ บัดนี้บ่เซาจักเทื่อจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยมื้อนี้จะพาลูกไปหาหมออีก แล้วก็ให้แต่ยาพาราเนาะ ก็บ่เซา คือว่าไข้ก็ลดลงนิดนึง หลังจากนั้นก็ขึ้นอีก สาวแหล่ก็เลยจะไปหาหมอ เพื่อจะให้หมอตรวจ แล้วก็เอายาให้ใหม่เนาะ เพราะว่ายาพาราน่ะ เฮาซื้อตามแบบร้านขายยาได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นยาตัวอื่นน่ะ เฮาต้องได้คำสั่งจากหมอเนาะ ต้องแต่ ปิ๊บปิ๊บ สวัสดีครับยังลูก พู้นนะ โอ้ เลยไปส่องเบิ่งน้องเอลีนาจ้ะ แล้วจักหน่อยสาวแหล่ก็สิแต่งตัวพาลูกไปหาหมอทั้งสองคนเนาะ โอ้ บักหลาแม่ อากาศมันหนาวจ้ะ มื้อนี้ก็ -10 องศาเนาะพี่น้อง ไปส่องเบิ่งพี่เอลีนานะ เอลีนาก็เป็นไข้ โอ้ย อีหล่าแม่ ทั้งขี้มูกไหล ทั้งไอ ทั้งคิงฮ้อน อีหล่าปวดหัวบ่ลูก เดี๋ยวตรวจลูกเนี่ย ยามคืนนี่บ่ได้หลับบ่ได้นอน แต่ว่ายามมื้อคืนน่ะ สาวแหล่จะให้เอลีนาน่ะให้พ่อดูแลเนาะ หลังจากที่สาวแหล่เอายาให้ลูกแล้วก็สิให้พ่อดูแล คือนอนอยู่ในห้องนำพ่อ ส่วนอันเนียสนี่นอนนำแม่จ้ะ เพราะว่าอันเนียสนี่สาวแหล่ต้องดูแลแบบบ่ได้หลับบ่ได้นอนเนี่ยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าย้านลูกช็อกเนาะ คันไข้ขึ้นสูง เอลีนานี่สาวแหล่ก็ให้พ่อเขาพยายามเช็คเบิ่ง ตรวจเบิ่งหน้าผาก ตรวจเบิ่งคิงลูก อีหล่าสวัสดีค่ะไว้บ่ลูก สวัสดีค่ะเร็ว เอายกมือไหว้สวยๆ หน่อยลูก เอาผ้าห่มปิดมือ <laughs> บ่เป็นหยังลูก เดี๋ยวไปหาหมอแล้วลูกเนาะ อีหล่าเป็นหยังก็ลูก เอาใส่ลูก หล่า เอาอีหยัง โอ้ คิงยังฮ้อนอยู่พี่น้อง หลังจากสาวแหล่เอายาพาราให้ลูกทั้งสองคนแล้วเนาะ อันนี้เป็นไข้ดูดูจ้ะพี่น้อง เดือนหนึ่งเป็นอยู่สี่เทื่อ <laughs> เพราะว่าน้องไปศูนย์เด็กเล็กเนาะ หลังจากนั้นก็เขาจะเอาเด็กน้อยไปเล่นอยู่ข้างนอกเนาะ ถึงจะหิมะตก ฝนตก อากาศหนาวปานใด เขาเจ้าก็จะเอาเด็กน้อยไปเล่นข้างนอก เพื่อจะให้เด็กน้อยนี่มีชินกับอากาศหนาว อากาศร้อน แล้วก็มีภูมิต้านทานเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็เขาเจ้าก็แต่งตัวให้ดีอยู่ แต่ว่าเด็กน้อยเนาะ ถึงเขาจะแต่งตัวดีใส่ชุดกันหนาวดี แต่ว่าหม่องหน้านี่ หม่องหน้านี่ เขาเจ้าก็สิเปิดเนาะ หม่องดัง จมูก ตาจั่งซี้ แต่ว่าหม่องหัวนี่ก็สิมีอันนั้นหมวกใส่อยู่ หมวกกันหนาว เอ้า ขี้มูกไหลใช่ปะ ชื่นใจแม่นะ ชื่นใจแม่จักบาทนะลูก ชื่นใจแม่นะ เก่ง เก่ง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง คือตอนนี้สาวแหล่บ่ได้เฮ็ดงานเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าตรงที่สาวแหล่ไปทำงานเนี่ย เขาเป็นแค่ที่ฝึกงานเนาะ แล้วก็สาวแหล่ได้ฝึกงานที่นั่น 6 เดือนแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็เลยนัดให้ไปเอาใบฝึกงาน คันอยู่นี่เขาสิเอิ้นว่าใบ CV papier เนาะ คือกระดาษเอกสารการฝึกงาน หลังจากนั้นเราก็เอาเอกสารตัวนั้นไปสมัครงานใหม่เนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสาวแหล่ก็สิ ในช่วงเวลาที่หางานนี่ ก็สิได้ดูแลลูกนำ เพราะว่าลูกป่วยดู๋จ้ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วลูกไม่สบายเนี่ย ถ้าเราทำงานประจำคือไม่สามารถหยุดได้นะคะ โอ้ คนน้อยนี่แฮ่งยาก <laughs> พี่น้อง เพราะว่าต้องเช็คไข้ ต้องอีหยังเนาะ ต้องให้ความดูแลใกล้ชิด เอลิน่าก็คือกันจ้ะ ก็เวลาป่วยก็ให้ความดูแลความใกล้ชิด แล้วก็คอยเช็คอาการลูกทั้งสอง พุ้นน่ะ นอนอยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งกระดาษใบการเรียนจบการศึกษาจะได้วันที่ 20 เดือนนี้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นสาวแหล่ก็สิเอาเอกสารสองตัวนี้เนี่ย ใบเรียนจบ แล้วก็ใบฝึกงานเนาะ เฮาก็สิไปหางานใหม่ แต่ว่าก่อนที่สาวแหล่จะไปหาใหม่นี่ สาวแหล่ก็ต้องคุยกับพ่อเอลิน่าอีกเทื่อหนึ่ง นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่ามื้อใดลูกบ่สำบายในช่วงที่สาวแหล่ไปเฮ็ดงานนี่ ให้ลาวซอยเบิ่งลูกคนเดียวได้บ่จั่งซี้นะ สาวแหล่ก็ต้องได้คุยกับเพิ่นเนาะ แล้วก็เรื่องคอของสาวแหล่นี่ก็คือหมอเขาก็ได้นัดไปตรวจอีกรอบนึงแล้วพี่น้อง ก็คือว่าเป็นก้อนซีสต์แล้วเป็นของเหลวอยู่หม่องคอนี่เนาะ เพิ่นก็สิเอาสายยางเนาะพี่น้อง จะเอาสายยางหยอดแหย่ลงไปในอันปากในคอสาวแหล่ แล้วก็สิดูดออกมา บัดนี้สาวแหล่ย้านนะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยว่าถ่าก่อน บัดนี้นี่เพิ่นเลย สาวแหล่ก็เลยถามเพิ่นว่า ถามหมอเนาะว่าคันเฮาบ่เอาออกจั่งซี้ สิอันตรายบ่ เพิ่นว่าบ่อันตราย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขาดูดออกแล้ว ไม่แน่อาจจะกลับคืนมาใหม่ หรือบางครั้งก็จะหายไปเลยจั่งซี้นะ แต่ว่าบ่อันตรายจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่า แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการข้างเคียงนั้น นั่นก็คือหายใจไม่ออก หรือว่าเริ่มโตขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ย หรือว่าปวดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถโทรหาหมอได้ตลอดนะพี่น้อง เอาบักหล่า ถ้าได้ไปใส่ เดี๋ยวแม่แต่งตัวให้ เดี๋ยวแม่แต่งตัวให้เนาะลูกเนาะ ตอนนี้สาวแหล่กำลังพาลูกทั้งสองไปหาหมอนะจ๊ะพี่น้อง สองข้างทางขาวเต็มไปด้วยหิมะ ตอนนี้ก็มาฮอดโรงพยาบาลเจอวิกแล้วจ้ะ ตึกข้างหน้าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องไปหาหม่องจอดรถก่อนเนาะ แล้วก็สาวแหล่ก็สิได้ฟ้าวเอาลูกเข้าไปหาหมอ ก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่า <laughs> หิมะตกแล้วก็ลบ ตอนนี้อยู่ในเมืองเยอวิก 11 องศา ตอนนี้ก็พาลูกหาหมอเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็สิมาเอายาเนาะให้ลูก แต่ว่าสาวแหล่บ่สามารถถ่ายข้างในได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมารับยาให้ลูกจ้ะ ตอนนี้สาวแหล่กลับมาฮอดบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาข้าวให้ลูกกินแล้วเนาะ แล้วก็นี่จ้ะยา อันนี้เจ้าของเป็นน้องอันเนสเนาะพี่น้อง ส่วนนี้จะเป็นของพี่เนยจ้ะพี่ โอ้ ของพี่เนย <laughs> ของพี่เอลินาจ้ะพี่น้อง ลากินข้าวอิ่มแล้วครับ แล้วก็กินหมากส้มโอ เอ้า ทำไมลูก อ่ะ อิ่มบ่ลูก ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ